เปลี่ยนทรงผมของคุณใหม่ จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ขึ้นอีกครั้งครับไม่ว่าจะผมจากเมื่อก่อนเป็นผมยาวตอนนี้เป็นผมสั้น จากเมื่อก่อนผมสั้น ตอนนี้เป็นผมยาวนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสีผมเป็นอีกแบบตอนนี้ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับสมองของมนุษย์เนี่ยคือเราใช้เจ้าสมอง reptilian brain ในการดำเนินชีวิต คนเราเนี่ยมีสมอง3ชั้นครับอันแรกครับสมองเหตุผลครับอันที่2ครับสมองอารมณ์ครับชั้นในสุดครับสมองสัตว์ครับคนเราใช้สมองสัตว์ชั้นในสุดเป็นหลักครับสมองส่วนนี้มันเป็นสมองเห็นแก่ตัวครับถ้าไม่ชอบแล้วก็คือไม่ชอบครับแต่ถ้าจะทำให้สมองของเราเนี่ยหรือสมอง reptilian brain ของเราส่วนนี้กลับมาชอบคุณใหม่อีกครั้งอะแค่เปลี่ยน look ความรู้สึกลบๆหายไปครับเพราะสมองส่วนนี้มันเป็นสมองคิดเร็วถ้าทรงผมยังเป็นเหมือนเดิมหน้ายังเป็นเหมือนเดิมความรู้สึกยังเป็นเหมือนเดิมครับแต่ถ้าวันนี้ทรงผมเปลี่ยนไปมันจะรู้สึกว่าความรู้สึกเดิมๆมันมาแทนที่ไม่ได้ครับเพราะสมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเร็วครับเราเรียกว่าสมอง fast thinking ครับถ้าคุณเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วถ่ายรูปลงไปในโซเชียลมีเดียจะยิ่งทำให้เขามาเยี่ยมเยียนคุณหน้าโซเชียลมีเดียมากขึ้นครับอันเนื่องจากเราหลอกสมองของเขาครับจากเมื่อก่อนรู้สึกว่าไร้ค่าแต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าเฮ้ยเลเวลมันเริ่มเท่ากันแล้วมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต่ำกว่าตลอดเวลาแต่ตอนนี้เขาจะรู้สึกว่าเราเลเวลมันเท่ากันแล้วครับมันเริ่มที่จะพอดูบ่อยๆเริ่มดูบ่อยๆเริ่มคิดถึงมากขึ้นแล้ววันนี้ถ้าคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาคุณควรจะมีวิธีการ present คุณไม่ควรที่จะ ทำให้เขาสมเพชเวทนานะครับหรือว่าโพสอะไรต่างๆที่มันไร้สาระที่มันไม่ใช่การ present ให้เขากลับมาเนี่ยครูก็ไม่แนะนำถ้าสำหรับคนอยากให้กลับมานะครับใครไม่อยากให้กลับมาอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเนี่ยวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของใครอยากให้กลับมาทุกครั้งที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียมันคือการ PR ตัวเองมันคือการ present ตัวเองมันคือวิธีการขายตัวเองมันจะไม่ใช่การโพสต์ที่บั่นทอนคุณค่าของตัวเองหรือให้คนอื่นมาดูถูกเราอะอยากมีชีวิตที่แฟนเก่าต้องมาส่องคุณตลอดหรืออยากมีชีวิตที่เขาบล็อกแล้วบล็อกเลยบล็อกถาวรคนที่ดึงแฟนเก่ากลับมา ล้วนผ่าน process วิธีการ PR ตัวเองใหม่ present ตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยครับคุณไม่จำเป็นจะต้องโอ้ยไปทำให้ตัวเองสวยอย่างกับนางงามไม่ใช่ครับแต่คุณแค่บิดบางแง่บางมุมบางเหลี่ยมให้คุณดูเปลี่ยนไปและทำให้สมองเกิดการ trust ครับแล้วอยากกลับมาครับเพราะรู้สึกว่าคุณเป็นคนใหม่รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปรู้สึกว่าคุณน่าค้นหาอีกครั้งครับ